สวัสดีครับ วันนี้ในใบงานที่ สิบ นะครับ วงจรตรวจจับชิ้นงานด้วยเซ็นเซอร์และแจ้งเตือนนะครับ อ่ะ มาดูที่โจทย์ครับ เมื่อบิด selector switch นะครับ ไปฝั่งซ้ายนะครับ แล้วกดสวิตช์ที่ หนึ่ง ให้ buzzer ทำงานนะครับ หากเมื่อกดปุ่ม emer นะครับ ให้หยุดการทำงานทันทีนะครับ นี่คือเงื่อนไขแรก และเมื่อบิด selector switch นะครับ ไปฝั่งขวา แล้วมีวัตถุที่เป็นโลหะผ่านเซ็นเซอร์นะครับ buzzer จะทำงาน เมื่อนำวัตถุออกจากเซ็นเซอร์ buzzer จะหยุดทันทีนะครับ อ่ะ นี่คือเซ็นเซอร์ของเรา Capacitive นะครับ Proximity Sensor นั่นเอง และมี buzzer หนึ่งตัว โอเคครับ เราไปดูที่ ladder นะครับ อ่ะ อันนี้คือผมสร้าง new project ขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หากมี emer ให้ใส่ emer เข้ามา ผมแทน emer เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ทีนี้ selector switch นะครับ เมื่อบิด selector switch อ่ะ ผมจะกำหนดให้มันเป็น บิดแบบ manual แล้วกันนะครับ ฝั่งซ้ายเป็น manual นะครับ อ่ะ ทีนี้ผมก็จะแทน selector switch manual เป็น เอ็กซ์ สอง บวกด้วยเมื่อกด เมื่อกด เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ปึ๊บ จะสั่งให้ buzzer ทำงาน buzzer ผมแทนเป็น วาย หนึ่ง นะครับปึ๊บ หลังจากนั้นผมก็ self hold ด้วยหน้า contact ของ buzzer นะครับ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่เซนเซอร์ capacitive เข้ามา capacitive ผมจะให้เป็น x ที่ x ที่ สี่ แล้วกันนะครับ x ที่ สี่ บวกด้วยหมุน selector switch ไปเป็นฝั่ง auto นะครับ หรือฝั่งขวา ผมก็จะแทนเป็น x ที่ สาม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลากเส้นเข้ามา ladder มีแค่นี้เลยปึ๊บ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ simulation ปึ๊บ Immer ทำงาน บิด selector switch ไปเป็น manual นะครับ แล้วกด เอ็กซ์ หนึ่ง ให้ buzzer ทำงาน ไปหยุดการทำงานด้วยการกด Immer ใช่ไหมครับ หยุดการทำงานด้วยกดปุ่ม Immer ทีนี้เราจะบิด selector switch selector switch เป็น เอ็กซ์ สาม นะครับ ไปฝั่ง auto แล้วเมื่อมีวัตถุที่เป็นโลหะนะครับ ผ่านตัวเซนเซอร์ capacitive อ๋อผมลืมกด Immer นะครับ เมื่อมีโลหะผ่านเซนเซอร์ capacitive นะครับไปสั่งให้ buzzer ทำงาน และเมื่อวัตถุที่เป็นโลหะออกจากเซนเซอร์นะครับทำให้ buzzer หยุดทำงานทันที โอเคครับ ladder ในแปลงงานนี้มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
หลังจากที่อัพ ladder ลง DINO PLC แล้วนะครับ ปรับ Selector Switch ให้เป็น Auto นะครับ กดสวิตช์ที่ หนึ่ง จะสั่งให้ buzzer ทำงาน buzzer ทำงานค้างนะครับ และเมื่อกด Immer จะตัดการทำงานของ buzzer นะครับ ปรับเป็น manual นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ Capacitive Sensor นะครับ ตรวจจับหากมีวัตถุที่เป็นโลหะนะครับ สั่งให้ buzzer ทำงาน ขอบคุณครับ